สวัสดีพี่สวัสดีน้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ออกมาใส่กุ้งแม่น้ำโขงอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้น้ำมันขึ้นนะครับทุกคน วันนี้น้ำขึ้น เราก็จะใส่แถวแถวป่านะครับ นี่ วันนั้นที่ผมมาใส่ผมได้เยอะนะครับ อยู่ตรงนี้ ได้หลายพี่น้องมื้อนั้น มื้อนี้กุ้งน้ำขึ้น บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่พี่น้อง นี่มื้อนี้ก็เอาเหยื่อใส่ในขวดนะพี่น้อง <laughs> อ่ะ ใส่เลยครับ นี่คือหลังหนึ่ง หลังแรกครับ นี่ เดี๋ยว ถ้ากลัวน้ำขึ้น เดี๋ยวเรามัดไอ้นี่ไว้ดีกว่าพี่น้อง โอ้ คือบ่น้อมื้อนี้ ขวดมันลอยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอาน้ำใส่ขวดเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ ให้ขวดมันจมครับ อาหารก็จะอยู่ในขวดตลอดเลยพี่น้อง นี่ละบัด ได้ทีละ ผูกเชือกไว้กับเครือไม้นี่ละพี่น้อง ผูกเชือกไว้นี้ ช่วงนี้ชั่วโมงยูทูบมันลดเด้อพี่น้อง จักเป็นแนวใด ผมละท้อ คือเดี๋ยวผมจะเข้าหลังบ้านยูทูบของผมให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวพี่น้องช่วยกันคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้ นี่นะครับ เสร็จแล้ว หลังที่ 1 ครับ ในเรื่องของยูทูบนี่คือ โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่กุ้งเสร็จ เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังครับ หลังแรกเสร็จแล้วครับ วันนี้น้ำมันขึ้นนะครับ โอเค ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวผมลองใส่อันนี้ไว้กันนะ นี่ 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 มีเหยื่ออยู่ก้อนหนึ่งครับนี่ ผมลองเอาเหยื่อทิ้งลงไปในนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อมันได้ตื่มกันครับ นี่นะครับ ผมเอาทิ้งใส่ข้างหลัง ให้กุ้งมันมากินพี่น้อง นี่ ลองไว้อย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะได้กุ้งหรือได้อะไร อันนี้ของข้าเจ้านะ เดี๋ยวผมแค่ลองเฉยๆพี่น้อง เดี๋ยวดูข้างหลังดีๆ เออ โอเค ไอตัวนี้แหละน่าจะได้พี่น้อง <laughs> โอเคนะครับ ไป ผมก็จะใส่ประมาณเจ็ดหลังครับวันนี้ นี่พี่น้อง อีกหลังหนึ่งนี่ใส่ไว้แถวๆ เรือนี่แหละครับ นี่เด้อ นี่ครับ ก็ถิ่มลงไป เดี๋ยวน้ำมันเข้าในขวดจักคราวก่อน เดี๋ยวมันก็จมครับพี่น้อง อ้าว ถ้ามันซ่าเดี๋ยวเฮา อุ้ย ว่าอยู่ มันคือบ่จม โอเค นี่แหละ พี่น้อง นี่นะครับ หลังที่สองผมเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหาแนวปักไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันซัดไปพี่น้อง อ่ะ นี่แหละครับ หลังที่สอง มันหมาน มันหมาน หลังนี้มันหมาน มาพี่น้อง ตรงนี้อีกหลังที่สาม เอาหม่องนี้ละ ตรงนี้น้ำตื้นๆ นี่แหละพี่น้อง นี่ บ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิน้ำขึ้นบ่เด้อพี่น้อง น้ำฝน เบิ่งฝนแล้วคือฝนสิตกนี่แหละครับ อันนี้ผมลองวิธีใหม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมบ่มีผ้าแยงใส่เหยื่อนะ ผมก็เลยเอาขวดน้ำอยู่โรงเรียนครับพี่น้อง น้ำขึ้นนี่สิมีกุ้งบ่เนาะ น้ำขึ้น นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งละสามสี่หลังแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาลุ้นนำกันครับ ผมก็สิใส่ไปทางนี้แหละครับ นี่แหละครับ ไปแถวป่านี่แหละครับพี่น้อง มื้อนั้นที่ผมพามานี่มันทันได้ขึ้นหลายปานนี้เด้น้ำ <laughs> มื้อนี้ก็ระวังจักหน่อยครับ นี่ครับ ไปแถวนี้แหละครับพี่น้อง นี่ โอเคครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเด้อพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่นี่พี่น้อง เหลืออยู่สี่หลังครับนี่ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก่อนสิไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าก็เป็นกำลังใจให้กันนำพี่น้อง น้ำมันกำลังขึ้น บ่รู้ว่ามื้ออื่นเช้านี่สิเห็นตุ่มเจ้าของบ่บุ <laughs> โอเคครับผม
สวัสดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าเด้อครับ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ริมโขงครับนี่ มายามกุ้งครับพี่น้อง น้ำขึ้นแฮงครับ ดีบ่น้อ พี่น้อง หมานอยู่ครับ พี่น้องเอ้ย หมานอยู่ครับ โอ้ กุ้งของน้ำขึ้น โอ้ ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ ตุ้มเดียวนี่ โอ้ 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 เดี๋ยวสิเทให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อ อุ้ย มา มาครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้พี่น้องดู นี่พี่น้อง อยู่ในกะคุ อุ้ย มื้อนี้เตรียมคุมานี่ หมานแล้วครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง กลับกล้องมาให้พี่ให้น้องดูแล้วนะครับ นี่นะครับ ตุ้มเดียวนะครับ ตุ้มแรกพี่น้อง อุ้ย ได้หลายอยู่ครับ ปะ เดี๋ยวเราลงไปเอาอีกหลังหนึ่งอยู่นู่นปะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ <laughs> หลังนี้ เดี๋ยวผมสิถือให้พี่น้องดูด้วย ผมเอาของเขาเจ้าลงใส่อยู่ด้วยอันหนึ่ง น้ำเลิกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 อันที่ผมเอาลงใส่นี่ เดี๋ยวจั่งมายกครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาตุ้มก่อน ข้ามไปเอาตุ้มก่อน นี่ผมมัดไว้กับต้นไม้ครับ เอ้า คือแก้บ่ได้ <laughs> อ่ะ ได้แล้วละ โอเคพี่น้อง ได้แล้ว เดี๋ยวยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วพี่น้อง มันสิสวดๆ คือกันบ่พี่น้อง อุ้ย เต้นอยู่ เต้นอยู่ แต่ว่าบ่หลายปานใด ปานหลังแรก เดี๋ยวเอาเหยื่อออกก่อนครับ นี่ โอ้ หลังที่สองคือได้หลายแท้ <laughs> ได้ประมาณห้าหกโต ไป ตื่มกัน เดี๋ยวยกอันนี้เบิ่งก่อนพี่น้อง มันสิมีบ่นี่ มีกุ้งอยู่สามสี่โต กุ้งฝอย ไป เฮาสิไปยามหลังต่อไปพี่น้อง ไป น้ำขึ้นน้ำหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เป็นตาย้านครับ นี่ครับ ได้มาตื่มกัน โอ้ย หลงหม่อง หลงหม่องใส่พี่น้อง พี้หม่องเจ้าของใส่อยู่พี้ โอ้ย นี่ นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน นี่ ผมใส่ตรงนี้ครับ โอ้ ได้อยู่ครับ บ่หลาย ได้อยู่ประมาณห้าหกตัว นี่ ฟงดงๆ นี่พี่น้อง อ่ะ ตื่มกันไปครับ มันตัวใหญ่เด้พี่น้อง กุ้งแม่น้ำโขงนี่ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ แต่ไม่เยอะ นี่ครับ พอได้อยู่ครับพี่น้อง ตื่มกันหม่องละ 10 โต 20 โต ได้ปลาน้อยพร้อม ปลาขาว โอเค อึ๊บ โอ้โห พี่น้อง ได้ป่นแล้วครับ ได้ป่นแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ย คัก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  โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้ตุ่มละประมาณกันนี่แหละครับ นี่ ได้อยู่เลยครับ หม่องละเจ็ดแปดตัวพี่น้อง ก็ตื่มกันได้หลายอยู่เด้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมไปย่างไปเอาอยู่ทางพุ้นมาก่อนเด้อ เพราะว่าผมย้านโทรศัพท์ตกน้ำครับ <laughs> น้ำมันไหล แล้วก็น้ำมันขึ้นพี่น้อง โอ้ ถ่าอยู่นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาปุ๊บ เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง มาแล้วพี่น้อง นี่ สองหลังสุดท้าย พี่น้องเบิ่ง หลังนี้บ่ค่อยมีปานใด แต่ว่ากะ อุ้ย ตัวใหญ่ครับ พี่น้องเบิ่งหลังนี้ เบิ่งกุ้งแต่ละตัว เบิ่งกล้าม เบิ่งกล้าม อู้ พี่น้อง คันได้หลังละส่ำนี่บ่ อุ้ย สุดยอดเลยล่ะ คักคักคัก ได้หลายอยู่เด้นี่ กินได้สองคาบพุ้นเด้พี่น้องนี่ เก็บไปนำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักแท้วะหลังนี้ อุ้ย กล้ามแหม กุ้งตัวใหญ่แฮง คุ้มค่าอยู่ครับนี่ โอ้ย มันดีดขึ้นมาข้างเทิง กุ้งอันนี้มันสิไต่เอาเด้อพี่น้อง นี่มาแล้วครับ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กล้ามแหม พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ตัวกุ้งแหม เบิ่งกล้ามมัน โอ้ย คัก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  นี่ กุ้งแม่น้ำโขงคักอีหลีเด้อนี่ นี่ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ก็ อู้ย หมานคักคักละ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยามมาเบิดแล้วครับ ก็สิได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วล่ะ <laughs> มาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บัดทีนี้ ผมสิใช้การตะแคงกะคุเอาเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย บ่คือดอกเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า เมื่อกี้ว่าสิตะแคงกะคุให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่คือพี่น้องเอ้ย มันมืดจักหน่อยนะครับ อ่ะ พี่น้องเบิ่งนี่ สรุปผลงานมื้อนี้เด้อครับนี่ นี่ เอาน้ำออกก่อนก็ได้ นี่ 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 กุ้งแม่น้ำโขงเด้อนี่พี่น้อง โอ้ย ได้ปลานำ ตัวใหญ่แท้พี่น้อง กุ้งก็ได้ เป็นตาออนซอนคัก อู้ย มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย สองตัวสามตัวนี่แหม ตำคือสิคักเนาะนี่แหม โอ้ย กุ้งพวกนี้มันเอาไปเป็นกุ้งเต้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เปลือกมันแข็ง ยำเข้าไปนี่เอะโลดแล้วครับนี่ <laughs> โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ นี่ครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หาอยู่หากินตามลำน้ำโขงครับผม มื้อนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กันนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อ คลิปนี้นะครับ เช้านี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวเด้อ <laughs> ค่อยๆ ย่างนะสิพ้องู ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมคอมเมนต์เว้ากันเนี่ย ผู้ใดคอมเมนต์ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์สนทนากันนำเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ เอ้า บ่แม่นละ สวัสดีครับ สาธุพะนะ